สวัสดีครับ วันนี้คือวันเสาร์ที่ 15 ใช่ไหม15 พฤษภาคม 2564 เวลานี้ก็ ทุ่ม 15พอแดดร่มลมตก มืดค่ำ จิตใจมันก็จะกลับมาเริ่มหดหู่นะ มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็ช่วงเช้าก็ถือว่าสุขภาพ คล่องแคล่วพอใช้ได้ ก็พอดีเพื่อน ถามถ่ายเข้ามาหลายคนก็ถือโอกาสอัดคลิปวิดีโอเพื่ออัปเดตให้เพื่อนที่เป็นห่วงใยมา เพราะงั้นผมก็ได้ถือโอกาสซ้อมเสียงนะ ที่เนื่องจากนี้เนี่ยชีวิต เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างที่บอกวันๆนี้ผมอยู่แต่ในถ้ำคนเดียว ไม่เจอใครไม่มีใครมาหา ไม่รู้จะพูดกับใคร ก็คงจะอาศัย วิดีโอนี่แหละอยากคิดว่าผมไม่ หรือว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์อะไรล่ะ มันเกี่ยวสุขภาพหรอกเรื่องนี้มันเป็นมาหลายปีแล้วแล้วจะเล่าให้ฟังเอาก็ก่อนอื่นต้องบอกว่า ขอขอบคุณก็เพื่อน พี่ชัยหรือณัฐวุฒินะอาจารย์ณัฐวุฒิช่างเก่าแก่ที่ รู้จักกันมาคบกันมาเกื้อกูลกันมาช่วยเหลือกันมา40 ปี นะก็ยังเป็นห่วงเป็นใยถามไถ่กันอยู่ตลอดเวลา อีกคนท่านหนึ่งก็ช่างเก้านะก็ ปลีกวิเวกหายไปนานไม่เจอกันก็ถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงมาก็ขอขอบคุณนะครับ ส่วนในเรื่องวิถีชีวิตของช่างเก้าเอาไว้อีกหน่อยเดี๋ยวจะ อัดแล้วก็ แสดงความคิดเห็นบ้างนะวันนี้ขอฉายเดียวก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยถามไถ่มา ผมเองก็เดี๋ยวนี้มันดูสิ เอาฟังจากเสียงนะวันนี้ ก็ครบ1 เดือนกับ2 วันดีกว่า จริงๆเป็นเมื่อวันที่13 เมษายนวันสงกรานต์พอดีเลย เส้นเลือดสมองตีบ ก็แอดมิทอยู่โรงพยาบาล10 กว่าวัน11 วัน ก็ กลับมาแล้ววันนี้วันอังคารที่11ก็หมอก็นั่งกลับไปตรวจติดตาม ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ได้คุยสัมภาษณ์ดูว่าเป็นยังไง เรื่องกายภาพก็ค่อนข้างจะฟื้นฟูตัวเองได้ดี นะวันนี้ต้องบอกว่าน่าจะ 90% แล้วนะก็เพื่อนๆฟังเสียงพูดแล้วกันเสียง มันไหวไหม แต่ที่ดูคือโทรม แก่เดี๋ยวนี้เข้าสู่ โหมดคนแก่เต็มตัวแล้วครับ แต่ แล้วเพราะโรคนี้เนี่ยเป็นโรคสมอง ผมอ่านดูคลิปดู YouTube ดูพวกหมอเนี่ยเยอะดูจนจะอ้วกอ่ะดูจนกลัวนะคือดูมากก็ไม่ไหวเหมือนกัน ดูแล้วเราก็ยิ่งหวั่นไหว ช่างเถอะมันจะอะไรจะเกิดก็เกิดทุกวันนี้ก็บอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันจะอยู่ไง ก็พยายามดูแล้วกัน ก็ขาดกำลังใจเนื่องจากอยู่ถ้ำเนี่ยมาจะบอกให้ว่าอันตรายมากเลย การที่อยู่ถ้ำ อยู่คนเดียววันๆไม่เจอใครเลยไม่เจอใครจริงๆครับไม่มีคนมาหาไม่มีใครอยู่ด้วย ไม่รู้จะพูดกับใครวันก็ไม่ได้พูดเลยหลายปีนะผ่านมา หนักๆก็คือ5 ปีหลังเนี่ย จะยิ่งหนักข้อเลย มันจะยอมรับว่ามันความเหงาเกิดขึ้นโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยมันจะเกิดความว้าเหวเหงา เพราะบางทีเราทำไมกลางคืนไม่นอนมันนอนไม่หลับมันเกิดความเหงาเองจนแล้วก็ค่อยๆมันก็ค่อยๆพอกพูนขึ้นเราก็ไม่รู้ตัวนะ ก็ บางทีก็ทำนานจนเพลินไปเพราะว่า ไม่อยากหลับอะหลับกลัวจะไม่ตื่นนะ ก็ถือว่าสุขว่าวันนี้ก็ 90% แต่วันนี้คือหลังจากกลับไปตรวจสุขภาพเมื่อวันอังคารที่ 11 ที่ผ่านมาตรวจติดตาม ก็หมอก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แหละก็จ่ายยาเหมือนกันแหละคือละลายลิ่มเลือดตัวนี้แหละทั่วโลกก็กินกันอย่างนี้เขาบอกไม่มียาพิเศษกว่านี้ ผมก็ถามว่าจะหายไหมก็บอกไม่ได้ แล้วจะกลับมาเป็นอีกไหมก็ตอบไม่ได้มันอยู่ที่พฤติกรรมของคนไข้แล้วก็คำหนึ่งที่ทุกหมอพูดเลย คือมันอยู่ที่บุญกรรม <laughs> ลำบากนะ อันนี้ก็ภาวนาจิต ก็ต้องเข้าสู่โหมดวิถี ฝึกภาวนาจิตธรรมะละ พอ 90% ก็ ในช่วงกลางวันเนี่ยมันค่อนข้างจะคล่องแคล่วว่องไวก็จะเฉงดีพอ มันเป็นเรื่องที่มันแปลกมากว่าพอเราตกค่ำ มืดค่ำลงเนี่ย จิตใจมันจะเริ่มเกิดความเหงาขึ้นมา สู่ไปถึงขั้นก็หดหู่ นะซึ่งอันนี้ผมก็รู้เองตัวเองมาตลอดนะแล้วก็ศึกษาด้วยมันว่าพฤติกรรมของคนแก่สูงวัยหรือวัยทองอะไรต่างๆมันจะมีเจอโรคเหล่านี้ก็ระมัดระวัง อย่าว่าแต่ระมัดระวังเลยเราสอนเราเตือนคนอื่นด้วยซ้ำไป แต่นี่มาเจอกับตัวเองนะ ก็ ไม่รู้ไงอธิบายยากทั้งหมดคงจะอยู่ใน จิตนะ เพราะหมอบอกจ่ายยาอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ก็ถามว่าเราเป็นอะไร บางทีก็ปวดตรงนี้ปวดไม่เมื่อย ชาแขนอันนี้ข้างขวาชาอันนี้ข้างซ้ายที่มันแรกๆมันขยับไม่ได้เลยวันที่เป็นบวมๆอันนี้ก็ เข้าสู่เกือบปกติแล้วละ ถามว่าเรี่ยวแรงก็คงไม่กลับมาเหมือนเดิมแหละก็คงต้องฝึกซ้อมนานช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นกีฬาแหละเขาหยุดไม่มีตีปิงปองก็ไม่ได้ ก็อยู่อย่างนี้แหละ พอ เข้าสู่โหมดคนแก่โดยคนชราโดยเต็มตัวแล้วเนี่ยมันเสื่อมโรคนี้โรคสมอง มีหมอหลายท่านก็บอกอย่างเงี้ยว่ามันก็เกิดมันก็จะโง่ลงไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะเป็นคนโง่เลยไม่ว่องไวคิดอะไรไม่ได้ละ จริงครับผมก็มีอ่านไลน์ของที่ ช่างเคก็โพสต์ว่า บ้างแต่ผมเดี๋ยวก็ไม่ได้ตอบเพราะบางทีผมอ่านทีนี้อ่านไม่ไหวนะ อ่านพวกไลน์พวกเฟซอ่านไม่ไหวว่าตัวเล็กอย่างนึงแล้วก็ จิตมันไม่พาไปใจมันไม่พาไม่สนุกด้วย มันก็เลยทำให้บางทีเหมือนกับจะอาเจียนนะดูดีเยอะ <laughs> จะอาเจียน ก็เลยไม่ค่อยได้ตอบเพราะแต่ไม่ค่อยได้คุยขอพักฟื้นสักครู่หนึ่งแต่ก็ติดตามดูก็ขอบคุณ อีกครั้งก็คือ ช่างพิชัย หรือณัฐวุฒิอาจารย์ณัฐวุฒิก็ คบกันมาเก่าแก่ที่บอก40 ปี เกื้อกูล ช่วยเหลือผมมาตลอดเกี่ยวเรื่องงานยากๆต่างๆนะให้คำแนะนำ แล้วก็เป็นเพื่อนคุยอย่างน้อยเมื่อก่อนได้ไปบ้านบ่อยๆไปนั่งคุยกันบ่อยนะ หลายปีก่อนนะ แล้วก็ ยังระลึกกันอยู่ขอบคุณเพื่อนด้วยครับก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะเรื่องนายก็เก่งนะอยู่คนเดียวได้สุดยอดเลย ส่วนช่างก้าวเนี่ยก็ห่างหายไปพักหนึ่งแต่ว่าไปปลีกวิเวก คนนี้เขาอยู่คนเดียวได้ที่เก่งต้องขอชมเพราะอาจจะเพราะว่าเคยบวชเรียนมาตั้ง18 พรรษา <laughs> ทำอยู่คนเดียวได้แล้วก็มีโครงการอะไรต่างที่จะไป ที่ทำนะเอาไว้เดี๋ยวขออัดคลิปใหม่คุยให้ฟังว่าเอาความเห็นอีกที เมื่อก่อนผมก็มีความคิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่เอาก็จริงผมทำไม่ได้เพราะเป็นเกิดมาเป็นคนเมืองตลอด นะทำไม่ได้ยอมแพ้ ทุกวันนี้ก็ เดิมทีเนี่ยอยู่ ก็สนุกนะเพราะเป็นคนชอบติดบ้านไม่ชอบไปไหนไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบกิน ไม่นะใครจะมาชวนเอารถมารับก็ไม่เคยอยากไปไหนอยู่บ้านมีความสุขมากและยิ่งอยู่ได้อยู่กับทำงาน ไม่ว่าทำงานบ้านหรือทำงานนาฬิกาเนี่ยมันก็สนุกนะ ไม่ได้หวังรายได้หรอกเพราะว่าไม่ได้มองรายได้จริงๆแล้วป9 ปีมั้งผมไม่ได้มีรายได้จากงานนาฬิกาแหละก็ส่วนใหญ่ก็จะทำให้กับเพื่อนฝูง นะก็เป็นการถือว่ามิตรภาพดีกว่านะ เกื้อกูลกันนะเป็นอย่างนี้ ก็ต้องขอชมช่างก้าแล้วก็ขอบคุณที่กลับมาพูดคุยกันแล้วก็ส่งใจความคิดระลึกถึงกันอยู่ ก็ขอขอบคุณครับก็ขอให้ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ เป็นอันนึงก็คือจะอยากจะบอกเลยผมเองต้องรู้นะ ระวังตัวมาตลอดแถมสอนคนอื่นด้วยซ้ำไป ก็หาหมออยู่เรื่อยทั้งหมายว่าทางด้านวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์หรือว่าทางด้านความเชื่อธรรมะผมก็ศึกษาก็ฟังไม่ได้ สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่งอ่ะ ส่วนปีชงเรื่องนี้ก็จะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมปีนี้ นะ ส่วนช่างก้าวนี่ก็คงจะต้อง ผมก็ต้อง ฝึก ภาวนาปฏิบัติแบบนักช่างก้าวนะท่านมหาแกอยู่คนเดียวได้ ทำจิตสมาธิได้ดีมาก ต้องขอคำแนะนำแล้วล่ะ กลับเข้ามาถึงก็ถึงสุขภาพผมก่อนวันนี้ก็ถือว่า ต้องบอกว่าประเมินดูต่ำๆก็ประมาณ 90% ก็อย่างนี้อันนี้คือแขนซ้ายนะก็เคลื่อนไหวได้ปกติแล้วเหมือนกับที่ตอน10 กว่าวันก่อนที่ไปนอนโรงพยาบาลแล้วนี่เข้ามาเดือนหนึ่งแล้ว ก็ค่อนข้างจะฟื้นฟูได้ดีแล้วมี เจ็บปวดตรงนี้บ้างปวดข้อมือร้อนบ้างชาปลายนิ้วบ้าง ปลายเท้าบ้าง วันที่10วันอังคารที่11ที่ผ่านมาก็หมอก็กลับไป นัดตรวจติดตามเนี่ย ก็ถามดูแล้วก็บอกว่าไม่มียาดีกว่านี้นะ แล้วก็ต้องอยู่ที่พฤติกรรมของคนไข้ ด้วยแล้วสุดท้ายก็คือบุญกรรมอย่างที่บอก ก็ ผมก็ ไม่รู้ว่าบุญกรรมไงถามว่าแล้วปวดตรงนี้มันเกี่ยวกับหัวใจไหมปวดเมื่อยทั้งตัวปวดต้นคอชาไปเลยชาหมด ไม่มียาเรื่องนี้สุดท้ายหมอว่าอันนี้คือสภาพของโรคจิต <laughs> มันไปกันใหญ่แล้วนะตอนนี้ คือโรคจิตผมก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า5 ปีที่บอกว่ามันเกิดความเหงาแล้วก็เริ่มหดหู่ ในช่วงคืนกลางคืนที่ไม่ได้นอนเนี่ยเพราะมันไม่อยากนอนแล้วอยู่คนเดียวมันก็คือทำได้คือทำนาฬิกา ส่วนเว็บหรือ เพจหรือ Facebook ต่างๆก็ไม่ค่อยได้ดูแล้วล่ะ ดูนะดูไม่ไหวดูแล้วมันปวดตาหมดเลยปวดแล้วมันปวดประสาท ก็เลยไม่อยากรับรู้ข่าวสารต่างๆก็ไม่ข่าว ทีวีดูก็ไม่สนุก เพลงก็ฟังก็ไม่เพราะ ก็เลยเข้าสู่โหมดนี้ละ เวลาเดินเร็วจริงๆครับช่วงชีวิตคนมันสั้นจริงๆมาเร็วทุกคนก็ขอดูให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ สำคัญเลยเนี่ยผมก็ยังเตือนกันอยู่ แบบว่า อย่างโรคสมองมัน ดูจนเอียนนะดู YouTube ดูหมอที่ก็แนะนำดูอะไรต่างสารพัดเกี่ยวกับโรคสมองโรคสโตรก มันไม่มีคำตอบชัดเจนนะก็คืออยู่ที่พฤติกรรมของคนนะแล้วสุดท้ายมันจะเป็นก็หมอก็ช่วยอะไรก็ไม่มีทางที่รู้ล่วงหน้าได้ก่อนหรอก มันเกิดจะเป็นพวกลิ่มเลือดวิ่งมาอุดเนี่ยก็ซวยไปเลย ก็หวังแต่ว่าภาวนาว่าอย่าเป็นกลับมาเป็นอีก ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ก็ยอมรับได้ ส่วนเรื่องของ เวรกรรมอาจจะมีส่วนจริงนะ แล้วปีนี้มันปีชงอย่างที่บอกอะ เรื่องปีชงผมก็เตือนคนอื่นตั้งแต่เดือนมีนาแล้วเตือนกันทุกปีปีแล้วก็ชง 50% ปีนี้ชง 100% เตือนคนอื่น แต่ก็ยังแล้วระวังแต่ก็มันมีบางเรื่องมันระวังมันจำเป็นก็ระวังไม่ได้เช่นไม่ไปงานเชงไม่ไปงาน วัดอะไรต่างพ่อแม่เราก็ต้องไป นะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไว้ ค่อยเล่าเรื่องนี้อีกที เอาว่า ผมจะแก้ยังไงกับตอนนี้ อย่างเช่น วันที่11 12 13เนี่ยปวดท้ายทอยมากเลยปวดชาหมดเลยนะ ปวดอันนี้ปวดมา สะบักหน้าเนี่ยนะชามาหลายวันตั้งออกจากโรงพยาบาล หลังจากหมอบอกว่าเป็นโรคจิตแล้วเนี่ยผมก็ต้องปรับจิตพอดีวันนั้นเนี่ยวันที่12วันที่คือวันที่2เนี่ยเกือบอีกแล้วที่ผ่านมาเนี่ย นอนไม่หลับ 4 ทุ่มนอนเที่ยงคืนตื่นแล้วไม่หลับเดินอยู่ในบ้านนี่แหละ สติสัมปชัญญะดีรู้แต่มันเหมือนคิดต่อไม่ได้เหมือนหดหู่ว่าไปต่อไม่ได้อะไร โลกมันมืดมนไปหมดอย่างเงี้ย เปิดทีวีก็ฟังไม่รู้เรื่องเปิด YouTube ฟังเพลงก็ไม่รู้เรื่องไม่เพราะ จะกินอะไรก็ไม่ชอบไปหมด แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเองก็ได้ดู YouTube ไปอยู่ใจมันเปิดเข้าไปอยู่ในบทสวดมนต์ก่อนนอน ก็เลย ฟังดู ฟังประมาณ2จบแล้วสวดตามบทสวดนี้ก็สมัยหนึ่งเราก็เคยสวดนะแล้วลืมไปนะพอเราทำงานแล้วก็ลืมไป เพราะฉะนั้นสวดเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนเข้าห้องนอน แล้วก็เปิดเนี่ยเปิด YouTube สวดแล้วก็หลับไป มันเหลือเชื่อนะสวดเสร็จแล้วแผ่บุญกุศลเจ้ากรรมนายเวรนะเจ้ากรรมนายเวรไป นึกว่าเลยรู้รุ่งเช้าขึ้นมาจะตื่นหรือเปล่าหรือหลับยาวก็ไม่รู้ แต่ปรากฏว่าแปลกมากตื่นเช้ามานี่นะมันดีฟิตมากเลยอาการที่ปวดท้ายทอยเนี่ยนะหายไปสนิทเลย <laughs> จนลืมไปเลย ตรงนี้หายหมดนะ อาการเจ็บเมื่อเกิดปวดเมื่อยเนี่ย เกือบปิดที่เรื่องวันนั้นแต่วันนี้มาเป็นอย่างนิดเดียวนิดหน่อยถือว่าดีขึ้น ตั้งแต่วันที่2ที่ผ่านมาเนี่ยนี่2-3 วันละ ดีมากเลยผมว่าผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องธรรมะไสยศาสตร์หรือเปล่าไม่กล้าพูดหรอกไม่กล้าสุดโต่งแต่อันนึงเนี่ยจิตเนี่ยสภาพจิตชื่อว่าใช่ อย่างที่เขาทักว่าเป็นโรคจิตน่าจะใช่ เพราะเรื่องนี้เคยระลึกกลับไปในสมัยทำงานอยู่โรงงานเนี่ยเครียดมาก มีเรื่องเยอะแยะหมดมันเคยเป็นลักษณะอย่างนี้จริงกัน เหมือนกับโอ้โหกดดันทุกด้านเลย แล้วเมื่อก่อนนั้นเรา หนุ่มกว่านี้ใช่ไหมร่างกายเราแข็งแรง มันก็น่าจะรับได้แต่ตอนนี้มันสะสมมานานเกิน นะ โอเคครับก็ที่ว่าเล่าให้สู่กันฟังเรื่องอาการแล้วโม้ยาวเกินไปแล้วตัดตอนช่วงนี้ให้ฟังว่าวันนี้วันเสาร์ที่15พฤษภาคม2564เวลานี้ก็ ทุ่ม 45แล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ถามถ่ายอาการกันมานะครับ เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่เสมอ เช่นกันทุกคนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้น้อยลงไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครผมก็ยังสอนเขาอยู่นะ ไม่เปรียบเทียบชีวิตใครทั้งสิ้นได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ก็มีอะไรเกื้อกูลกันไปอย่างนี้อย่างที่เรา ตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเกื้อกูลกันแหละ ไม่ ตั้งแต่แรกก็เคยบอกไม่โชว์เหนือโชว์เก่งทับถมใคร ก็ช่วยได้ช่วยให้ได้ให้นะเป็นอย่างนี้ เอาเป็นกันนี้ก็ขอบคุณทุกคนขอคลิปนี้ให้นี่กันก่อนแล้วเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยจะเล่าให้ฟังสวัสดีครับ ยกมือไหวนะ บ๊ายบาย ส่ง mini heart หน่อยนะ